ครับ
ก็เรื่องของปัญหาเตมูก็คือ ทำให้ โรงงานก็ เจ๊ง คือต้องปิดไป แล้วก็ทำให้ ไม่มีงานทำ และคนที่ค้าขายอยู่ก็ลำบากเพราะว่าขายสู้ก็ไม่ได้ ก็ อยากให้ รัฐบาลช่วยแก้ไขโดยด่วนนะคะแล้วก็ ทาง ก็กลับเรียน รัฐบาลว่าอันนี้ขอให้เป็นเรื่องเร่งด่วนมากเลยนะคะ เรื่องน้ำมันแพง เรื่องไฟฟ้า แพง เรื่อง ไฟฟ้าแล้วก็เรื่อง ค่าน้ำค่าไฟต่างๆเนี่ยก็ ท่านนายกอุ๊งอิ๊งก็ได้มาบริหารใหม่ก็ขอให้กระตุ้นเศรษฐกิจโดยไว ด้วยการ คือตอนนี้ประชาชนก็ลำบากมากแล้วแล้วก็เจอเศรษฐกิจวิกฤตที่มันไปถึงปกติมันจะไม่ไปถึงตลาดล่างอันนี้มันไปถึงตลาดนัดไปถึงตลาด เช้า ของเราแล้ว ก็ขอให้มีการส่งเสริมการขายในตลาดท้องถิ่นซึ่งเป็นพื้นเศรษฐกิจดั้งเดิมของคนไทยที่ พวกแม่ค้าและเกษตรกร ที่ผู้ผลิต ผู้ปลูกโดยตรงมาถึงตลาดเช้าด้วย ก็ขอให้รัฐบาลเร่งช่วยเหลือผลักดัน ส่งเสริมการค้าพวกนี้ด้วยค่ะ ก็ ยังไงก็เรื่องของเงินที่จะแจกก็ขอให้เป็นเงินสดแล้วก็ไม่ใช้เงินดิจิตอลนะคะ ตอนนี้ภาคของ การจ้างงาน แรงงานก็ขาด เพราะว่าคนไทยก็ไม่ค่อยมีฝีมือ ก็อยากจะเสนอให้ ภาคการศึกษาช่วยส่งเสริมตั้งแต่เด็กอย่างน้อยๆก็ม.1 ให้มีการเรียนด้านอาชีพด้วยเพราะว่าตอนนี้ งานด้านอาชีพของเราก็ขาดแรงงาน อย่าง ดิฉันก็ยกโมเดลของโรงเรียนตะพานหิน เมื่อก่อนนี้ก็มีแบบ เขาเรียกว่าโรงงาน ตึกอุตสาหกรรม ก็ปิดไปประมาณ15 ปีแล้วเพิ่งมีคุณครูวิศวะเข้ามาทำงานใหม่ ก็เลยมีการฟื้นฟูตึกอุตสาหกรรมขึ้นมา ตึกอุตสาหกรรมนี้ฟื้นฟูได้เพราะว่าเด็กอะ เด็กมาช่วยงานโรงเรียนแล้วก็มาทำโต๊ะเก้าอี้ให้โรงเรียนมาทำ อาคารที่พักให้โรงเรียนแล้วทางกรรมการศิษย์เก่าก็เล็งเห็นก็เลย สนับสนุนเรื่อง เครื่องไม้เครื่องมือของงานช่างอะค่ะ ทำให้โรงเรียนเลยแบบว่าเรี่ยรายเงินจากประชาชน คิดว่าโครงการนี้คงส่งเสริมเรื่องการขาดแรงงานได้ คือเด็กอะจะ มีการเรียนเก่งในหลายด้านนะคะ เรียนเก่งด้านวิชาการเรียนเก่งด้านอาชีพ เก่งด้านกีฬาก็ขอให้สนับสนุนในทุกๆทางตั้งแต่ระดับม.1 ของโรงเรียนทั่วประเทศ น่ายัง ถ้าจะให้มีแรงงานได้ทันแล้วก็มีโอกาสสร้างอาชีพได้ง่าย เด็กเรียนจบม.6 ม.3 ก็สามารถ ไปทำงานใน ภาคธุรกิจที่ขาดแรงงานได้ค่ะ เพราะว่าประสบการณ์จากการ ที่เรา อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยเราจะรู้ว่าตอนนี้
ท่านวิเรียขออนุญาตนิดเดียวครับฝ่ายเลขานุการครับเวลามันไม่ขึ้นนะครับ
เวลา
ไม่เดินครับ
ค่ะ ก็คิดว่าการศึกษานะสำคัญก็ขอให้
ช่วยแก้ไขด้วยครับ
สร้างเด็ก ที่มีคุณภาพในระดับม.1 ถึงม.6 เลยค่ะเขา เรียนจบออกมาเขาก็ได้มีอาชีพได้ง่ายค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ